เจนนะครับ
ค่ะ
อืมอ้าวตอนนี้ห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะเมื่อกี้ต้นรายการก๊อฟบอกว่า ไอ้อะไรนะกลับให้กลับคำให้การน่ะไม่มีแต่ที่มีอ่ะคือพยานให้การไม่ตรงกันน่ะอ่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูฮะ
เออ อา ครับ
เครื่องดื่มเป๊ปซี่โดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัดเตรียมส่งต่อความสนุกไปกับสีสันทั่วไทยรับซัมเมอร์ในแคมเปญเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน โดยพรีเซนเตอร์หนุ่มฮอตบิวกิ้นพุทธิพงศ์กับขบวนคาราวานรถเป๊ปซี่เริ่ม on tour ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้
สำหรับคนที่อยากที่จะดื่มเป๊ปซี่หรือว่าเครื่องดื่มโคลาแบบอัดลมนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนได้อร่อยไปด้วยกันในซัมเมอร์นี้ค่ะเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
เตรียมพบกับคาราวานที่จะเดินสายแจกผลิตภัณฑ์เป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลทั่วประเทศไทยเลยนะครับตลอดทั้งซัมเมอร์นี้เลยครับ